วันนี้นะคะยังมีคนพูดถึงเรื่องของกรณีโควิดอยู่เลยพี่ป๋องเพราะว่ากรณีโควิดเนี่ยคิดว่าไม่มีแล้วแต่ปรากฏว่าหญิงสูงวัยเจ้าของแพปลาที่มหาชัยเกิดติดโควิดทั้งที่ไม่เคยไปเมืองนอกมาก่อน
ใช่ อืม ครับ โอ้ เนี่ยตรงนี้มันน่าสนใจคือไอ้ที่เรากลัวๆกันบอกว่ามาจากท่าขี้เหล็กมาจากเชียงรายเนี่ยแต่ละหน่วยงานออกมาบอกว่าเชียงรายเนี่ยปิดเคสแล้วตอนนี้เราเจอแต่คนที่อยู่ในสถานกักกันเพราะฉะนั้นเนี่ยติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยลดความกังวลได้
อืม อ่า อืม
ไม่ทันขาดคำมาเจอเคสนี้เนี่ยแล้วเคสนี้เนี่ยเขาไม่เคยไปต่างประเทศมาก่อนอย่างที่น้องนุ่นบอกจริงๆดังนั้นเนี่ยมันจะมีความน่ากังวลว่านี่เป็นอีกหนึ่งหลักฐานหรือเปล่าว่าความจริงมันมีคนที่มีติดเชื้ออยู่ในประเทศมาโดยตลอดอยู่แล้วแหละ
ค่ะ อืม อืม
เพียงแต่ว่าเราไม่เจอดังนั้นที่เรากาดตกไม่ใส่หน้ากากไม่อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณประมาทไม่ได้อีกแล้วนะมันเป็นภัยเงียบที่เรามองไม่เห็นจริงๆไปเจาะดูที่เคสนี้กันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครพร้อมกับทีมแพทย์นี่ต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยผู้ป่วยหญิงสูงวัยรายนี้ประกอบอาชีพค้าขายเป็นเจ้าของแพปลาในตลาดกุ้งอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วนะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครแพกุ้งเนี้ยจริงๆอยู่ในความดูแลของลูกชายฮะเธอเริ่มมีอาการวันที่สิบสามธันวาคมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
เสาร์ที่แล้วนะ
อืม
มีอาการปวดเมื่อยจมูกไม่ได้ยินก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งปรากฏว่าผลเป็นบวก
อืม
แล้วก็เลยมีการส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาครสอบสวนโรคอย่างต่อเนื่องพอวันที่สิบเจ็ดก็คือเมื่อวานนี้ก็มีการตรวจสองครั้งจากโรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วก็มีศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ห้าสมุทรสงครามผลออกมาเป็นบวกทั้งสองครั้งเพราะฉะนั้นชัดเจนว่าติดโควิด สิบเก้า จริงๆนะทีนี้ในการกักกันตัวเนี่ยตัวของเธอเนี่ยถูกกักกันรักษาโรคอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วแหละไม่น่าห่วง
ค่ะ
แต่ผู้ใกล้ชิดนี่สิทั้งหมดเนี่ยมีสิบแปดคนนะ
โอ้โฮ
แบ่งออกเป็นสี่กลุ่มด้วยกันสองกลุ่มแรกเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันเนื่องจากว่าเธอไปมาสองบ้านนะ
อืม
บ้านแรกเนี่ยมีลูกชายคนที่สองของเธออายุสามสิบเอ็ดปีกับเพื่อนหญิงของลูกชายอายุยี่สิบห้าปี
ค่ะ
สองท่านนี้กักเชื้อที่สมุทรสาครที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะ
ค่ะ
ส่วนบ้านที่สองนี่อันนี้น่าเป็นห่วงคุณแม่ของตัวเธอเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงสูงวัยมากอายุเก้าสิบห้าปีแล้ว
โอ้
แล้วก็มีน้องชายของเธออายุห้าสิบเจ็ดนะครับน้องสะใภ้อายุห้าสิบเจ็ดเหมือนกันพี่สาวเธออายุเจ็ดสิบสามปีแล้วก็มีแม่บ้านแต่อันเนี้ยไม่ได้ค้างที่บ้านไปกลับอายุห้าสิบหกปี
คือ คือกลุ่มสองเนี่ยเป็นผู้สูงอายุซึ่งเขาบอกว่าโควิด
ใช่
สิบเก้า เนี่ยชอบเลยถ้าสูงอายุเนี่ย
อืม ใช่
จะติดหนัก
จะติดหนักติดง่ายนะครับแล้วก็บางทีถ้าอายุยังน้อยๆเนี่ยติดไปเนี่ยยังไม่ทันรู้ตัวว่าเป็นอ่ะหายแล้วร่างกายรักษาตัวเองได้แต่กลุ่มที่สองอย่างที่คุณนุ่นบอกอ่ะน่าห่วงทั้งนั้นเลย
อืม ค่ะ อืม คือรวมหมดเลยอะ
ใช่
เออ
ตั้งแต่คุณแม่อายุเก้าสิบห้านี่เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยฮะ
ค่ะ
แม้แต่แม่บ้านเนี่ยอายุน้อยที่สุดในกลุ่มนี้ก็อายุห้าสิบหกแล้วอืมส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยก็คือไม่ใช่บ้านละเป็นกลุ่มที่ทำงานนะเป็นคนที่สัมผัสกับผู้ป่วยช่วงที่เขาไปขายของก็จะมีลูกชายคนที่หนึ่งอายุสามสิบเก้าปี
นั่นน่ะสิ
ลูกจ้างพม่าวัย สี่สิบ ปี ลูกจ้างพม่าวัย สี่สิบแปด ปี สองคนนี้กำลังติดตามตัวมาเก็บตัวอย่างอยู่ ตัวลูกชายคนแรกเนี่ยตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ค่ะ
ที่ห่วงคือลูกจ้างพม่าสองคน ตอนนี้กำลังตามตัวอยู่ ส่วนกลุ่มสุดท้ายคือบุคลากรทางการแพทย์ แปด คน ตอนนี้เก็บตัวอย่างส่งตรวจแล้วไม่พบเชื้อนะครับ
ค่ะก็ด้วยความที่สอบประวัติแล้วบอกว่าไม่เคยไปต่างประเทศไงคุณหมอคุณพยาบาลเลยไม่ทันระวังตัวนะคะ
อืม ใช่ นี่แหละนะครับอืม
อ่าทางผู้ว่าสมุทรสาครเองคุณวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีก็บอกว่าตอนนี้ต้นตอของเชื้อเนี่ยกำลังสอบสวนโรคกันอยู่ตอนนี้ขอให้ชาวสมุทรสาครอย่าเพิ่งเชื่อข่าวลือ
อืม
รอฟังแถลงจากทางการเท่านั้นนะคะส่วนมาตรการในการควบคุมโรคอย่างที่บอกไปเสี่ยงสูงมีสิบแปดรายเบื้องต้นเก็บตัวอย่างไปแล้วสิบหกรายนะคะในจำนวนนี้เป็นลบก็คือไม่ติดเชื้อสิบรายกำลังรอผลอีกหกรายส่วนสองรายเนี่ยเป็นแรงงานพม่าค่ะกำลังติดตามมาสอบสวนโรคแล้วก็คัดกรองกันอยู่เพราะหลายคนบอกเอ๊ะหรือจะเป็นแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในแพ
เออ นี่แหละนะครับ
มันเป็นไปได้ไหมนะคะเพราะว่าเป็นเมียนมาด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้สัมผัสเพิ่มเติมที่จะไปหาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้ซื้อผู้ค้าแรงงานในตลาดกุ้งรวมไปถึงผู้บริหารตลาดแล้วก็แพปลาเนี่ยนะคะก็จะให้หยุดบริการไปก่อนสามวันทำความสะอาดฆ่าเชื้อกันไปส่วนตลาดจุดเกิดเหตุตลาดกุ้งเนี่ยขอปิดหนึ่งวันทำความสะอาดเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ย้ำเลยว่าอย่าลืมมาตรการเดิมๆที่เราย้ำกันตลอดหน้ากากอนามัยเนี่ยพกเสมอเลย
ใช่ๆครับ อืม อืม
ล้างมือบ่อยๆแล้วต้องเว้นระยะห่างด้วยนะคะ
ครับหน้ากากเนี่ยพกแล้วใส่แบบปิดปากปิดจมูกด้วยนะไม่ใช่เอามาใต้คาง
บางคนชอบปลดลงมา
ใช่นะถ้าอย่างนั้นก็คือมันก็เหมือนกับไม่ใส่อะอย่างที่คุณอนุทินว่าบอกถามว่าใส่ไหมบอกใส่จะใส่ตรงไหนใส่ไว้ใต้คาง
อ๋อ ค่ะ ดึงมามันร้อนอย่างเงี้ยเออ
เออไม่ได้นะครับเอาไปดูไทม์ไลน์กันนิดนึงนะครับว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเขาไปตรงจุดไหนอย่างไรบ้างเผื่อว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังท่านไหนที่ไปอยู่ในจุดต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะจะได้รู้ตัวแล้วก็เข้ารับการตรวจนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่
อืม
สิบสาม ธันวาคมเนี่ยเธอเริ่มมีอาการปวดเมื่อยจมูกไม่ได้กลิ่น
ค่ะ
พอ สิบหก ธันวาคมตอน หกโมงเย็นก็ไปรักษาที่แผนกผู้ป่วยโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแพทย์เก็บตัวอย่างส่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้ผู้ป่วยกลับไปรอผลที่บ้านสี่ทุ่มวันเดียวกันผลออกมาพบเชื้อโควิด สิบเก้า ฮะ
อ่า
พอวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมก็คือเมื่อวานนี้ตอนตั้งแต่ตีสองครึ่งเลยโรงพยาบาลติดตามมาแยกกักตัวที่โรงพยาบาลสมุทรสาครพอ แปดโมงเช้าเมื่อวานนี้ส่งผลตรวจยืนยันอีกครั้งที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ห้าสมุทรสงครามก็พบว่าติดเชื้อนะครับซึ่งจากการสอบสวนโรคเนี่ยพบว่าผู้ป่วยจะไปขายของที่แพกุ้งทุกวันในระหว่าง หกนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาครับ
โอ้ใครจ่ายตลาดเวลานั้นที่นั่นนี่อาจจะต้องไปตรวจดูเพื่อความชัวร์นะคะ
อืม ครับ
อ่าก็เป็นเรื่องของแพปลากันไปเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าต้นตอของเชื้อมาจากไหนนะคะ
อืม
เรามาดูเรื่องของมาตรการที่จะใช้ในการจัดงานเขาดาวช่วงปีใหม่กันบ้าง
ครับ
คือพี่ป๋องคือหลายคนกังวลเนาะพอไปเจอเคสบิ๊กเมลเทน
ครับ ใช่
จะไปกระโดดเย้ยวเย้ยวกันเหมือนเดิมเนี่ยไปเคาน์ดาวน์ที่เซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ย
เออ ครับ
มันไหวไหม
ก็กลัวเหมือนกันว่าเออมันจะติดหรือเปล่า แต่เห็นว่านายกเนี่ยวันก่อนให้สัมภาษณ์ใช่ไหมฮะบอกว่าทำได้นะ แต่ว่าขอให้ไปพิจารณาทำแบบเมืองนอกไหม แบ่งเป็นโซนนิ่งเป็นฟอรัมแยกเป็นโซนๆอย่างนี้ทำได้หรือเปล่า
เออใครมาด้วยกัน
ไม่รู้ประชุมสบคว่าไงอ่ะ
ใช่ก็คือเมื่อวานประชุมเรียบร้อยแล้วนะคะก็เคาะออกมาบอกว่าจัดได้แต่คุณต้องขออนุญาตแล้วเขียนแผนมาเลยว่าคุณจะมีการป้องกันอย่างไรแล้วต้องรับปากว่าทำได้อย่างที่แผนที่วางไว้เพราะว่าเคสของ
อ๋อครับ อืม อ๋อ อืม
Big Mountain เนี่ยจริงๆ present แผนแล้วแต่ว่าเอาจริงๆคุมคนไม่อยู่
ครับ เออนี่ไง
คนไม่มีวินัยเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ทางคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคก็ออกมาแถลงผลประชุมเมื่อวานนะคะก็บอกว่าทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขมีการรายงานสถานการณ์ประจำวันเรื่องของการติดเชื้อรายวันก็เมื่อวานมีรายใหม่ ยี่สิบ รายไม่น่าห่วงเพราะว่ากลับจากต่างประเทศทั้งหมดแล้วก็เข้าควอรันทีนตามปกตินะคะล่าสุดเรามีติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะคะหายแล้ว สามพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า รายยังอยู่โรงพยาบาล สองร้อยสามสิบสอง รายนะคะซึ่งทางท่านนายกก็ขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยเข้มงวดหน่อยโดยเฉพาะช่วงปีใหม่คืออยากให้ทุกคนมีความสุขอะแต่ทีนี้ถ้ามันมีระลอกสองกลับมาเนี่ยไม่สุขแล้วแน่นอนนะคะก็เลยอยากจะย้ำเรื่องของไทยชนะ
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้ไปห้างนี่ไม่ค่อยสแกนกันแล้วนะ
ใช่
เดินผ่านไปลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย
แปลกไหม คือบางคนบอกว่ารำคาญขี้เกียจ แต่พอสแกนคนละครึ่งนี่แหมขยันสแกนมากเลย
เออ ไม่ยากเลยอะเออ
ใช่ แต่พอให้สแกนไทยชนะเนี่ยไม่ยอมทำ
มันไม่ได้ตังค์อะ
จริง ๆเหมือนกัน ถูกไหมฮะ เออเนี่ย
จริงๆทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นนะนะคะเพื่อความปลอดภัยของเราท่านนายกก็ขอความร่วมมือกันมานะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมีทั้งเราเที่ยวด้วยกันมีคนละครึ่งก็อยากให้บรรยากาศมันยังดีอยู่ยังจับจ่ายสนุกอยู่ไม่ต้องมีการระบาดอีกรอบจนทำให้เศรษฐกิจมันเสียหายนะคะและท่านนายกก็บอกว่าเนี่ยต้องสู้ไปด้วยกันเพื่อที่อย่างน้อยคนไทยเราหกสิบกว่าล้านคนเราจะได้ยังไปมาหาสู่กันได้อย่างยุโรปเนี่ย
ใช่นะครับ อืม ครับ อืม
คริสต์มาสนี่เขาไม่ต้องพูดเลยนะ
ใช
จบ่ข่าวล็อกดาวน์ไม่ต้องเคาน์ดาวน์แล้วนะคะ
จบไปเลยเสียดาย เทศกาลความสุขแท้ ๆ นะกลายเป็นแบบนี้ไปเสียอย่างนั้นนะครับ
อืม ใช่ค่ะทีนี้เราดูเรื่องของมาตรการอย่างที่บอกไปว่าเออจะทำยังไงดีทั้งเรื่องของแถบชายแดนนะคะก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่อย่างเคสจากท่าขี้เหล็กเนี่ยก็มีติดเชื้อสะสมหกสิบเจ็ดราย
ครับ
อย่างบิ๊กเมาน์เทนนะคะก็มีการนำเสนอเคสนี้เพื่อที่จะถอดบทเรียนกันแล้วก็มีการพูดคุยว่าเออปีใหม่เนี่ยเราหนุนให้จัดงานได้นะแต่ขอผู้จัดว่าคุณต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดอย่างสมมติพื้นที่หนึ่งเนี่ยมีได้สักร้อยคนเนี้ยเอาห้าสิบพอเอา
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
พอนะคะหรือว่าการจำกัดระยะห่างของพื้นที่อย่างพื้นที่หนึ่งเนี่ยคนจะยืนสักหนึ่งคนเนี่ยขอต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งตารางเมตร
ครึ่งเดียว อ๋อ
แล้วก็มีการยกเคสอย่างที่พี่ป๋องเล่าไปบอกที่อังกฤษเนี่ยเขาเอาแผงเหล็กมากั้นเลยนะ
ครับ
กลุ่มไหนมาด้วยกันคุณก็อยู่ในคอกนี้ไปอ่ะ
อืม
คุณจะเต้นอะไรก็เต้นกันแค่ในคอกคุณเนี่ย
อ๋อ ครับแต่ว่าแต่ละข้อก็ให้มันห่างๆกันถ้าหากว่าไปเจ่
ใช
อว่ามีคนติดเชื้ออยู่ในคอกไหนมันก็จะได้จำกัดอยู่แค่วงนั้น
ใช่นะคะก็คือเพื่อความปลอดภัย
อ๋อ
แต่ไม่รู้มันจะสนุกไปอีกแบบหรือเปล่าเนาะ
นั่นน่ะสิ
นะคะ ท่านปลัดก็ยังได้รายงานเรื่องของความคืบหน้าการพัฒนาวัคซีนด้วยนะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มีหลายชาติเขาทดลองกัน คืบหน้าไปประมาณสัก หกสิบสองถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนของบ้านเราเนี่ยเราก็มีแผนจัดหาวัคซีนนะคะ จัดหามาเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม ล้านคนก่อนก็คือครึ่งหนึ่งของทั้งประเทศ จัดหากับทางบริษัท แอสตราเซเนกา ไฟเซอร์ แล้วก็ไซโนแวคนะคะ ยี่สิบหก ล้านโดสซึ่งท่านนายกก็กำชับว่าเราจะต้องสนับสนุนการวิจัยวัคซีนในบ้านเราด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการป้องกันตามแนวชายแดนก็จะบูรณาการกันหมดเลยนะ
อืม
ทั้งหน่วยทหารในพื้นที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง ตชดนะคะ ก็เพิ่มการลาดตระเวนกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับทีนี้คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคยังพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับประเด็นเรื่องว่าจะลดวันกักตัวจากสิบสี่วันเป็นสิบวันหรือไม่สำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยนะฮะแล้วอยู่ใน
โอ้
state quarantine
ค่ะ
เรื่องนี้จริงๆชงมาหลายรอบมากเหมือนจะทำจะทำอยู่แล้วดันมาเจอเรื่องท่าขี้เหล็กซะก่อนแล้วก็มาต่อบิ๊กเมาน์เทนมาต่อเคสนี้อีกเมื่อวานคุณหมอบอกว่าอย่างนี้ครับทางด้านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเสนอเรื่องนี้เข้ามาบอกว่าคือถ้าหากว่าจะลดจากสิบสี่วันเป็นสิบวันเนี่ยมันต้องปรับจำนวนครั้งในการตรวจเชื้อนะจากเดิมเนี่ยกักสิบสี่วันเราตรวจสองครั้ง
ใช่ ค่ะ
จะเปลี่ยนเป็นตรวจสามครั้งสามครั้งเนี่ยครั้งแรกตรวจตั้งแต่วันที่ศูนย์คือก่อนเข้า state quarantine
ค่ะ
หรือวันที่หนึ่งเมื่อเข้า state quarantine
ค่ะ
จากนั้นครั้งที่สองตรวจพอครบ เก้าถึงสิบ วันแล้วครั้งที่สามเนี่ยจะตรวจวันที่สิบสาม สิบสี่เขาจะปรับเป็นตรวจสามครั้งเนี่ยตั้งแต่ตอนนี้เลยนะฮะตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมจะเป็นช่วงที่ปรับเป็นตรวจสามครั้งเนี่ยเพื่อจะเอาผลมาวิเคราะห์ประเมินผลมาว่าเราจะสามารถปรับจากกักตัวสิบสี่วันลดเป็นสิบวันได้ไหม
อืม
ซึ่งผลจะออกมาแล้วก็จะวิเคราะห์กันช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามกราคมหกสี่
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแหละต้องขึ้นอยู่กับข้อมูลชุดนี้เนี่ยแหละว่าจะปรับจากสิบสี่วันเหลือสิบวันได้หรือไม่คุณหมอบอกจะได้หมดข้อถกเถียงกันสักทีแต่ในต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นสิบวันคุณหมอบอกแบบนี้นะครับ
ค่ะ อา ค่ะ ทีนี้มันมีเคสนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าอย่างบ้านเรามันเคยมีเหมือนกันว่าอยู่มา
ใช่
สิบสาม วันไม่เป็นอะไร
ใช่
เชื้อมาโผล่วันที่ สิบสี่
โอ้
อ้าวแล้วถ้าคุณไปลดวันเหลือ สิบ วันอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิเออ
แล้วเชื้อฉันโผล่วันที่ สิบสี่ ฉันก็ไปอยู่สยามอย่างเงี้ยเหรอโอ
ไปโน่นไปนี่แล้วห้รือยิ่งไปกว่านั้นอีกนะคุณนุ่นมันมีเคสที่ออกจาก state quarantine ครบสิบสี่วันไปแล้วอะแล้วมาเจอสัปดาห์ต่อมาอย่างนี้มันก็มีเพียงแต่ว่าตอนนั้นที่ถกเถียงกันเขาก็พยายามพูดนะว่ามันเป็นส่วนน้อยน้อยมากส่วนใหญ่ของโลกเนี่ยมันเจอภายในเจ็ดวันเราก็เลยขยายเป็นสิบวันอย่างนี้แต่สมัยก่อนช่วงที่เราต้องล็อกดาวน์หนักๆเขาก็จะพูดว่าเจ็ดวันนั่นแหละแต่ว่าเราเอาชัวร์แล้วก็คูณสองก็เลยเป็นสิบสี่วันอ่ะก็ดูต่อไปแล้วกันนะครับ
อาๆ โอ้ ค่ะ ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ